สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวต้นจะมาพูดหัวข้อนะครับเป็นสาระความรู้ที่สำคัญมากๆนะครับก็คือเวลาที่เรากินน้อยมากๆนะครับจะทำให้น้ำหนักลงเร็วจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งคำถามนี้นะครับใครหลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวของต้นนะครับเพื่อนต้นหรือว่าเป็นลูกเพจก็แล้วแต่นะครับมักมีความเข้าใจผิดๆนะครับก็คือยิ่งถ้าเราเนี่ยกินแคลอรี่เข้าไปน้อยๆเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าน้ำหนักหรือว่าไขมันเราเนี่ยมันลดได้ไวแล้วก็เป็นวิธีที่ดีนะครับซึ่งความเข้าใจเนี่ยเป็นวิธีที่ผิดอย่างมหันต์มากๆนะครับซึ่งวันนี้ต้นจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะกินแคลอรี่ที่น้อยจนเกินไปแล้วจะส่งผลอะไรต่อร่างกายบ้างนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามนะครับถามว่ากินน้อยเนี่ยผอมไวจริงไหมบอกได้เลยว่าจริงนะครับซึ่งเพื่อนต้นเนี่ยมีคนที่กินน้อยมากๆนะครับแล้วน้ำหนักเนี่ยลงไปเกือบสิบกิโลภายในเวลาแค่หนึ่งเดือน
What?
ซึ่งน้ำหนักที่ลงไปแบบนี้นะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันลงเร็วผิดปกติแล้วกันนะครับมันลงเร็วผิดปกตินะครับแล้วก็ไม่ค่อยดีต่อร่างกายในระยะยาวนะครับแล้วก็มี side effect แล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยที่เยอะมากๆนะครับ side effect นะครับอย่างที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ low energy level นะครับก็คือเอ่อร่างกายเราเนี่ยจะมี energy ที่น้อยลงนะครับพลังงานไม่ค่อยมีทำอะไรก็ไม่มี motivation แล้วก็ขาดแรงบันดาลใจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับทำให้เราไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแล้วแบบไม่ happy แล้วก็ไม่มีแรงนะครับจากที่เราออกกำลังกายนะครับแล้วสามารถดันพื้นได้ ยี่สิบ ครั้งอะไรอย่างนี้แบบสบายๆนะครับอยู่ดีๆมีวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าดันพื้นแค่สิบครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว หรือว่าจะเป็นการขึ้นบันไดอะไรอย่างนี้นะครับก็ขึ้นแป๊บเดียวเราก็รู้สึกล้านะครับกล้ามเนื้อล้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผลข้างเคียงนะครับสำหรับคนที่กินแคลอรี่น้อยๆนะครับบางคนเนี่ยชอบอดอาหารมื้อเย็นหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือบางคนกินไม่ถึงพันแคลก็มีนะต้นเคยรู้จักนะครับก็เป็น side effect อย่างแรกนะครับที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเออเขาเรียกว่าเสียสุขภาพนะครับในระยะยาวมากๆนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือเราจะรู้สึกหิวตลอดเวลาเลยนะครับการที่เราอดอาหารมากๆเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าฮอร์โมนเนี่ยมันหลั่งผิดปกตินะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกเออเขาเรียกว่าหิวอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาที่เราจะไปกินเนี่ยเราก็กลัวนะครับว่าเฮ้ยถ้าไปกินเนี่ยกินอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะอ้วนหรือเปล่านะครับเราก็จะกลัวแล้วก็จะระแวงนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยหิวเข้าไปอีกนะครับแล้วทำให้การไดเอทของเราเนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะกลับมาตะบะแตกนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า การลดความอ้วนหรืออะไรเงี้ยกลับมาโยโย่อ่าอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่มานะครับของคำว่าโยโย่เหมือนกันนะครับก็คือการอดอาหารเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยหิวมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันหลั่งคอร์ติซอลเลเวลด้วยนะก็คือเอ่อฮอร์โมนความเครียดเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยยิ่งเครียดยิ่งหิวนะครับแล้วก็เออเขาเรียกว่าแย่มากๆนะครับสำหรับข้อนี้ข้อนี้ต้องคิดว่า เป็นประเด็นหลักๆเลยนะก็คือคอร์ติซอลเลเวลนะครับทำให้ร่างกายเครียดนั่นเองนะครับข้อที่สามนะครับก็คือระบบเผาผลาญของเรานะครับจะน้อยลงหรือว่าที่ที่มาของคำว่าระบบเผาผลาญพังนั่นเองนะครับก็เวลาที่เรากินน้อยๆนะครับร่างกายเราเนี่ยเออเขาเรียกว่ามันมัน adapt มัน adjust เก่งนะครับก็คือพอเรากินแคลอรี่น้อยลงเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะใช้พลังงานที่น้อยลงตามไปด้วยนะเหมือนการสงวนพลังงานมันรู้ว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปน้อยๆเนี่ยมันตัวเราเนี่ยมันไม่มีพลังงานแล้วมันก็จะเอาออกไปใช้เนี่ยได้น้อยลงนะครับซึ่งใครหลายคนก็จะเออเวลาที่เราใช้พลังงานน้อยลงเราต้องกินน้อยลงเนี่ยก็จะทำให้ผอมไม่ดีหรือไงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือมวลกล้ามเนื้อของคุณจะสูญเสียไปด้วยนะครับก็คือถ้าเรากินน้อยเนี่ยเอ่อแคลอรี่ไม่พอโปรตีนไม่พออย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็จะทำให้มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยมัน drop ลงด้วยนะครับทำให้คนที่ลดความอ้วนด้วยการกินน้อยๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยซูบนะครับแล้วก็ดูไม่มีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็พอมวลกล้ามเนื้อเราน้อยแล้วเนี่ย performance ในการออกกำลังกายเราก็น้อยลงนะครับ burn แคลอรี่ก็ได้น้อยลงอีกนะครับก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าจะผอมแบบมีสุขภาพที่ดีนะครับหรือว่าผอมแบบซูบๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี side effect อย่างอื่นเยอะมากๆนะครับก็คือนอนหลับนะครับไม่มีคุณภาพนะครับหรือว่าหลับไม่ลึกนะครับผมร่วงนะครับหงุดหงิดง่ายนะครับชอบวิตกกังวลนะครับอันนี้จะเป็น side effect ซึ่งถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีความผิดปกติตรงนี้นะครับก็ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับลองกลับไปดูที่อาหารของเรานะครับว่าเรากินน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับก็เป็น side effect ที่น่ากลัวนะต้องคิดว่านะครับถ้าทำแบบนี้นะครับในระยะยาวนะครับคำถามต่อมานะครับก็คือเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราเนี่ยควรกินแคลอรี่เท่าไหร่นะครับถึงจะไม่น้อยจนเกินไปนะครับอันนี้เป็นที่มานะครับที่เราต้องรู้จักคำนี้นะครับนั่นก็คือ บี เอ็ม อาร์ นะครับซึ่ง บี เอ็ม อาร์ เนี่ยเป็นคำที่เอ่อใครหลายคนเข้ามาออกกำลังกายหรือว่าอะไรเงี้ยมักจะเคยได้ยินนะครับมันย่อมาจาก Basal Metabolic Rate นะครับก็คืออัตราการเผาผลาญขั้นต่ำของเรานะครับซึ่งร่างกายของคนเรานะครับล้วนใช้พลังงานนะครับจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับแล้วก็ระบบภายในของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดนะครับการย่อยอาหารนะครับแล้วก็ระบบสมองนะครับระบบหายใจพวกนี้นะครับใช้หมดเลยนะครับใช้พลังงานนะครับจากอาหารที่เรากินเข้าไปทั้งนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเรากินแคลอรี่ที่น้อยเกินไปแน่นอนว่าระบบพวกนี้จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับก็ส่งผลต่อร่างกายทุกอย่างเลยนะครับก็ บี เอ็ม อาร์ นะครับวิธีนะครับที่เราจะดูนะครับซึ่งค่า บี เอ็ม อาร์ เนี่ยเออค่าเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับในแต่ละคนนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเอออายุด้วยนะครับส่วนสูงน้ำหนักนะครับแล้วก็การออกกำลังกายหรือว่าการใช้ physical activity ของแต่ละคนนั่นเองนะครับวิธีการคำนวณ บี เอ็ม อาร์ นะครับเราสามารถที่จะเข้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search นะครับ บี เอ็ม อาร์ calculator นะครับก็มีหลายเว็บไซต์เลยนะครับสามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับอาจจะเลือกเว็บไซต์แรกก็ได้นะครับก็ง่ายดีนะครับก็ให้เราเข้าเว็บไซต์ไปเลยนะครับแล้วก็กรอกนะครับเขาเรียกว่าส่วนสูงน้ำหนักอะไรเงี้ยของตัวเองนะครับต้นก็ยกตัวอย่างของต้นนะครับต้นเนี่ยหนักเจ็ดสิบนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับต้นก็จะได้เป็นแคลอรี่เนี่ยคำนวณออกมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลแคลนะครับอันนี้คือพลังงานขั้นต่ำนะครับสำหรับร่างกายหรือว่าอวัยวะภายในของเรานะครับซึ่งแคลอรี่เนี่ยห้ามกินต่ำกว่านี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายในระยะยาวจริงๆนะครับแต่ว่า บี เอ็ม อาร์ เนี่ยมันจะเป็นแค่เขาเรียกว่าระบบภายในร่างกายถูกไหมแต่ว่าคนเราเนี่ยเวลาที่เราตื่นมาใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องใช้พลังงานเยอะกว่านี้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อล้างจานกวาดบ้านถูบ้านนะครับหรือว่าเดินวิ่งอะไรอย่างนี้หรือถ้าใครที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยก็จะต้องกินเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับที่เราต้องไปรู้จักอีกคำหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ที ดี อี อี นะครับ ที ดี อี อี เนี่ยมันคือค่านะครับหรือว่าพลังงานที่เราจะใช้ในแต่ละวันนะครับซึ่งมันเป็นค่าที่รวม physical activity นะครับหรือว่ากิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองนะครับในเว็บไซต์นะครับทุกคนจะเห็นกันนะครับเราก็เข้าไปเลือกนะครับอย่างต้นเนี่ยช่วงนี้ต้นไม่ได้ออกกำลังกายหนักมากนะครับก็จะเน้นเป็นรักษาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็โทนกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับก็จะเลือกนะครับเป็น สามถึงห้า ครั้งนะครับระดับปานกลางนะครับต่อสัปดาห์นะครับก็คือออกกำลังกาย สามถึงห้า ครั้งนั่นเองนะพอคำนวณค่า ที ดี อี อี ออกมานะครับต้นก็จะได้แคลอรี่นะครับประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กิโลแคลนะครับอันนี้คือพลังงานที่ควรได้รับนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายแบบต้นนะครับหรือถ้าใครที่ออกหนักมากๆช่วงนี้ก็จะต้องกินเพิ่มเข้าไปอีกนะครับซึ่งพอเรารู้ค่า ที ดี อี อี แล้วนะครับเราก็ให้เราเนี่ยจำค่านี้ไว้เลยนะครับแล้วก็เวลาที่เรากินเนี่ยถ้าใครที่เอ่ออยากที่จะลดน้ำหนักนะครับหรือว่าลดไขมันลีนอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะทำ caloric deficit นะครับก็คือกินน้อยกว่าออกนะครับอาจจะลบสักประมาณสองร้อยนะครับถึงสี่ร้อยกิโลแคลต่อวันนะครับจากเดิมนะครับที่ต้นนะครับพลังงานต้องการ สองพันเจ็ดร้อย นะครับต้นก็สามารถที่จะกินสักประมาณ สองพันสองร้อย นะครับถึง สองพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เขาเรียกว่าเออน้ำหนักลดลงหรือว่าไขมันเนี่ยลดลงได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็เขาเรียกว่า performance ในการออกกำลังกายเนี่ยไม่เสียมากจนเกินไปนะครับหรือใครนะครับที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยสามารถเลือกเป็น caloric surplus นะครับหรือว่ากินมากกว่าออกนั่นเองนะครับแต่อย่างต้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ fanboy caloric surplus นะครับต้นชอบที่จะ deficit ตลอดเวลานะครับถามว่า deficit เนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ไหมตอบเลยว่าได้นะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากกว่านะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเออมันทำได้แหละแต่ต้นจะยังไม่ลงลึกถึงเรื่อง นี้นะครับในคลิปนี้แล้วกันนะครับสรุปกันให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันนะครับแล้วก็กินผิดวิธีมาตลอดชีวิตหรือว่า เอ่อเดือนสองเดือนอะไรอย่างนี้นะครับให้รีบหยุดเลยนะครับสำหรับการกินน้อยนะครับหรือว่าใครที่กินไม่ถึงพันแคลอันนี้อันตรายมากๆนะครับก็วิธีนะครับสรุปให้ฟังนะครับก็คือให้เราเนี่ยคำนวณค่า ที ดี อี อี ของเรามานะครับว่าเราน้ำหนักส่วนสูงอายุเท่าไหร่นะครับพอเราได้ค่ามาเนี่ยเราก็ทำการลบออกนะครับสักประมาณสองร้อยนะครับถึงสี่ร้อยกิโลแคลต่อวันนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันนะครับหรือว่าลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอันนี้ต้นขออิงไปถึงคลิปล่าสุดนะครับที่ต้นลงนะครับก็คือ ไอ เอฟ นะครับหรือการกิน ไอ เอฟ นั่นเองนะครับมีใครหลายคนที่เข้าใจผิดเยอะนะครับว่าการกินในช่วงแก็บแปดชั่วโมงเนี่ยเราต้องกิน กินน้อยมันคือการกินน้อยลงแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะกินแบบแค่มื้อเดียวแล้วก็แคลอรี่ไม่ถึงนะอันนั้นจะทำให้ร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่ารวนนะครับแล้วก็เมตาบอลิซึมเนี่ยสามารถที่จะ พังแล้วก็ลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งแปดชั่วโมงเนี่ยก็ให้เรานะครับกินอาหารให้ได้แคลอรี่นะครับตามของ ที ดี อี อี ที่ควรจะเป็นหรือว่าตามเป้าหมายของแต่ละคนนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับซึ่ง ไอ เอฟ อันนั้นจะเป็นการบอกนะครับวิธีว่าเอ่อ ไอ เอฟ เนี่ยมันมันกินมีกี่วิธีนะครับแล้วก็หลักการกินมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าใครสงสัยก็สามารถเข้าไปดูที่คลิปนะครับหรือว่าลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกินแคลอรี่ให้ถึง ที ดี อี อี ของตัวเองด้วยนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับการลดไขมันนะครับหรือว่าการทำ ไอ เอฟ ที่ใครทำผิดอยู่หรือใครที่กินแคลอรี่น้อยมากๆนะครับก็อันตรายมากจริงๆนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไป follow ไอ จี ของผมนะครับต้น .peera นะครับทุกคนจะได้ดูภาพการออกกำลังกาย Calisthenics นะครับแล้วก็คอนเทนต์การออกกำลังกายเจ๋งๆที่ต้นเนี่ยสามารถทำใน ไอ จี เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากให้ต้นทำคลิปออกมาเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้มาบอกกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ